ก็บ้านเกิดเรารวมทุกคนทุกประเทศเนี่ยครับผมมารวมที่บ้านเกิดเราน่าจะเป็นภาพที่สวยที่สุด
จะไปมากี่ทวีปกี่ประเทศยังไงยังไงก็ต้องกลับมาที่นี่นะคะ จัดคอนเสิร์ตรอบ encore ที่ไทยค่ะ เพราะเป็นประเทศบ้านเกิดนี่แหละ ที่สำคัญคือคอนเสิร์ตรอบนี้แบมแบมกันพิมุกหรือว่าแบมแบม GOT เซเว่น ยังทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับอากาเซ่ไทยนะคะ ทั้งจัดใหญ่จัดเต็มเรื่องสถานที่เลือกแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเคาะมาเลยราชมังคลากีฬาสถาน ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนคลับที่อยากไปคอนเสิร์ตในสเกลใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าสำหรับตัวแบมแบมเองค่ะ การได้แสดงคอนเสิร์ตในสเกล stadium เนี่ยเป็นฝันเลยนะ ซึ่งก่อนหน้าเคยทำสำเร็จมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ กับคอนเสิร์ตเมื่อปลายปีที่แล้ว บัตรโซเอาหมดเกลี้ยงทั้งสองรอบการแสดงเลยค่ะ ส่วนสำคัญอีกเรื่องที่ทำได้ก็คือแบมแบมเคยโพสต์ไว้ใน X นะคะ ว่าจะกลับมาเจอกันช่วงใกล้วันเกิดก็คือ สอง พฤษภาคม ก็พูดติดตลกไว้ว่าได้วันคอนเสิร์ตเคาะมาแบบนี้เพราะว่าหมอดูค่ะ แต่การเลือกวันที่ สี่ พฤษภาคมก็เป็นความตั้งใจของแบมแบมเองเหมือนกัน ที่อยากใช้ช่วงเวลาวันเกิดกับแฟนคลับ ตอบแทนความรักแล้วก็ทุกคน support มาตลอด ตอนเจ็บป่วยก็เรียกว่าเป็นห่วงกันมากๆเลยค่ะ
ปิดที่ประเทศไทยราชมังนะครับผมในที่สุดก็ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวกับทีมแบบว่า มีอะไรใส่หมดทุกอย่างเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยเอ่อสนับสนุนเหมือน ตอนนี้ก็พอแล้วครับผมว่าหลายๆคนก็ดูเหมือนกับว่าให้ความสนับสนุนมากทั้งคนที่เป็นแฟนคลับของผมแล้วก็คนที่ไม่ได้เป็นแฟนคลับของผมด้วยครับผมก็อยากขอบคุณที่แบบว่าเอ่อ มาร่วม support แล้วก็แบบว่าเป็นกำลังใจให้กับคนไทยคนหนึ่งอย่างผมเนาะผมก็แบบขอบคุณครับ
ก็กลับมาลุยคอนเสิร์ตได้แบบนี้ถามถึงสุขภาพกันหน่อยนะคะ เพราะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะหนุ่มแบมเขาประกาศยกเลิกทัวร์คอนเสิร์ตในอเมริกาไป เพราะว่าบาดเจ็บที่ข้อเท้าค่ะ ซึ่งหลังจากพักฟื้นได้สักระยะอาการดีขึ้น ก็กลับมาทัวร์คอนเสิร์ตได้อีกทีหนึ่งนะคะ เมื่อเดือนที่แล้วที่โซนอเมริกาใต้ค่ะแบมแบมบอกว่าจริงๆผมยังไม่หายดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ว่าจะใช้วิธีการดูแลไม่ให้เจ็บหนักกว่าเดิม ก็คือจะมีอุปกรณ์ช่วยล็อกข้อเท้าไว้ เพื่อให้ทำโชว์ได้เต็มที่ แต่ยังไงก็ต้องระวังไว้ก่อน ไม่ฝืนตัวเองจนมากเกินไปนะคะ แล้วคนนี้เขาสายแดนซ์ซะด้วยนะ
คือทุกรอบที่โชว์เนี่ยหรือว่าทุกรอบที่ผมเต้นเนี่ยคือมันก็จะมีการพันขาครับผมคือล็อกข้อเท้าล็อกเอ็นเอาไว้ครับผมเวลาโชว์เนี่ยมันก็จะแบบว่าไม่ได้ทำให้แบบมันมีเขาเรียกว่าอะไรครับแบบไม่ว่าจะกระโดดหรือการเต้นเนี่ยแบบไอ แรงกระเทือนนะครับผมใช่ไหมครับแรงกระเทือนเออใช่ครับผมมันจะไม่เข้าถึงแบบว่าเอ็นมากครับผมก็คือแบบก็มีแต่ว่าเป็นทีมที่คอยดูแลเรื่องขาผมแล้วก็ไปกับทุกประเทศทุกที่ที่ผมไปด้วย
ก็ก่อนจะถึง encore คอนเสิร์ตในไทยเดือนพฤษภาคมนะคะ แบมแบมก็ยังเหลือทัวร์ในโซนยุโรปช่วงสิ้นเดือนนี้ด้วย ก็มีทั้งฝรั่งเศส สหราชอาณาจักรและก็เยอรมันค่ะ ก็อยากเดินทางไปเจอแฟนคลับทั่วทุกมุมโลกเลยนะคะ ให้สมกับเป็น world tour ครั้งแรกในการเป็นศิลปินเดี่ยวของแบมแบมค่ะ